สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุบองสุบอนที่เขามาหาชมสองสาวน้ำบ้านนา สบายดียามมื้อเช้าพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศเนาะ ทั้งในเรือนแล้วก็นอกเรือนนะจ๊ะพี่น้อง นั่ง <laughs> อากาศ อันอากาศมื้อนี้ก็อยากเย็นๆหนาวๆจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวไปชมบรรยากาศทางด้านในเนาะจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนสุบองสุบอนที่เขามารับชม บาทมีสี่บาทเนาะเป็นบาทเงินกับบาทดอกไม้พี่น้อง อันนี้สิเป็นคันแต่งไว้ ให้ลูกหลานไว้ใส่บาตรหยาดน้ำก็สิมี มีเงินแล้วก็มีน้ำมีขนมมีดอกไม้พี่น้อง กระธูปเทียน อาจจะเป็นต้น ทำบุญหรือว่าต่อยอด
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดย แต่ละคันก็มีเงินมีหมากส้ม คันนี้คือมีหมากเดียวมันเบิดบ่เนาะ พี่น้องเตรียม ตอนนี้ ประมาณหกโมงครึ่งนะจ๊ะ สบายดีเด้อพี่น้อง เอาบุญนำกันมัน อันนี้สิเป็นบอน แล้วพอเพิ่นมาพอยาคูเพิ่นมากะ
อืม
นั่ง
บาทวันบาท เออเจ้าเอาเงิน บาทวันบาท
ป้าดชุดนี้ประมาณ
ก็เงินถวาย
สี่ห้าแสนแล้วพี่น้องเอ้ยลูกหลานมาต่อใส่กันเมื่อวานเนี่ยประมาณ สาม
สาม
อ๋อ
ก็ได้นะคะสิบบาท
อ๋อ
เอาใหายเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นใหม่
ถวายพระเขาทิพย์ อืม
หมอหมอส่วนบ่นะจ๊ะ
เออยายมาขอเอาคือผู้ไข้
อืม
เพิ่นละบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นใหม่
ยายแล้ว
อืม
เขาใหญ่ ยาย
ถวายพระเขาทิพย์นะจ๊ะ
เออสังสวรรค์วันขันธ์ว่า โอ้ย
นี่แหละพี่น้องเดี๋ยวสิตัดภาพไป บรรยากาศทางด้านครัวนะจ๊ะพี่น้อง ไปเบิ่งทางด้านครัวเนาะเบิ่งรอบๆมานี่
สั่งกันกับอันจะกินเขากินมาข้าง
<laughs> ถือผ้าเด้อพี่น้อง เอาเบิ่ง บรรยากาศทางด้านครัวพี่น้องสิเป็นมีผ้าขาว
สามหมื่น
นี่สิเป็นผ้าขาว
ความกว้างมัน
ป้าแม่ปลูกเฮากินเถอะ
ความยาวสิบสองเมตร ความลึกสามเมตร
นี่สิเป็นผ้าขาวพี่น้องผ้าขาวถวายค่ะพี่น้องเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สิบหาคูณสิบหามณฑล สิบหาเมตรมณฑล
สบายดีเด้อพี่น้องโอ้ยหนัง
ใช่มาโฆษณาแถวสบายดีพี่น้อง
ความเลิกไปสามสี่เมตร
โอ้มื้อนี้ก็มาเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
มาแต่เช้าพอบ่ หรือว่า ห้าโมงอืม
แต่เก่ามันอยู่แล้วนี่
ใช้ถ้วย
ผ้าแบบจานละสองสามหน่วยนะ
มันใหญ่กันเลย ยายมะเขือพี่น้อง
แต่ว่าน้องเจ้าไม่ใหญ่กว่านี้จ้ะ บอกเขาว่าขึ้นหาขึ้นหาเขาก็จะรับในแขกทำไง
ใส่สีผ้าสามผ้าเนาะ อันนั้นคือเรือบ่ เรือบ่
เรือ มันเรือกำลังสั่น
สันเหรอ ข้าวต้มตัดกับ ห่อบัวลายเมื่อวานนี้ แม่ลูกฮกกันมาพี่น้อง ทางนี้จะเขาโคกันยัง โคยังกัน
ตากแดดแต่ว่า
ทางหน้าปูมี โพดพักพี่น้อง
โป้งลงมากับเปื่อยรั่วไปเลยและเทียน
บ่าหน่อยฮะมาพี่น้อง
<laughs>
มาสองคนว่า
สามสี่ได้ทางนี้
ครอบครัว
เสียสาวใส่
โอ้ยบ่เสียได้มาทงตลอด
มาแล้วพี่น้อง คิดว่าเราสิบ่มา มา
เออคือว่าแล้วต้องเป่า
น้องแคนดี้
สบายดีปลุงนะแม่ลูก
บ่ได้เนี่ยได้
ปูทางนั้นนะแม่
เป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่น
เออจะมาเว้าคือได้ถ
เออเห็นคลิปแต่ละเดือน
บ่ได้ให้ได้
เออครับ เขาบอกควันแล้ว
เออนี่ลูกผู้น้อยเพิ่นดอกฮาก็เคยเห็น
บ่ได้ไปเฮ็ด
เออเขาบอกควันแล้วพี่น้องเขาบอกควันไป
ขี่รถไปเซเว่นเพราะจะ
โพดพักพี่น้องปูมีโพดพัก
แม่นกี่พูดเขาตามลมท่านท่านผู้ใส่มันบัด มาติดขับตาอยู่แป๊บแป๊บเขาเคยเป็น
ชวนพักเพิ่น
เสียควันแต่งตัวแบบใส่แว่นตาไม่ได้มาใส่แว่นไปซื้อ
<laughs>
คือเลยบอก
แว่นแสงตาเลยนะสตาร์ทเอาโดยตรง ไปเรียนมั่ว
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เน่นไปก็ยังบอก ไปค่ะ มันจะเน่นไป ลายดีเนาะยังมีอีกจูนะ
แต่ละมือแต่ละมือ
เวลามันโค
แต่ละมือสองมือ
เรื่องนี้นางพิงไฟพี่น้อง
ต่อไปก็โลกได้หน่อย
ฮะโลก กันเราแน่นี่นะ
โลกนักเงิน
บ่ได้เท่าเท่าเห็นแต่บ่ได้ย่างกัน
โอ้ สวัสดีปาลู
ตึ๊บตึ๊บ
ตึ๊บตึ๊บ
กระเป๋าก็ใช้กระเป๋าราคาละเป็นพันบาท
ราคาหาสิบบาท
อีหยังน้องมอส
เรื่องเลยนะ
โอ้จักเป็นอย่างอีฉันใส่เต็ม
โอ้ย
ว่าเสือดอก
นี่ติดเงินได้
เสียเงินได้เสียหมดก็ได้
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยมัน
สบายดีปะลูก
เสียมอดบ่เด่น
เสียหมดได้
เสียมอส
เสียอะไรด้วยนี่
แม่นบ่
แม่นอีบ่
ห้าล้านหกล้านบ่ได้นี่
มันบ่ได้อยู่กับการแต่งตัวได้ที่ใส่ส่งขายาวก็ตาม
เห็นหน่วยนั่นนี่บ่ได้
ใส่เงินเต็มกระเป๋า
ซุ่มแซวลูกหลานพี่น้อง
มอสนี่ยามหนาวเลยใส่ส่งขายาวยามร้อนเลยส่งขาสั้นมอส
อืม
จังซี่เราก็ลง
เป็นแนวนั้นบ่เดี๋ยวนี้
ท่วมได้ เริ่มจากไล่เลยเห็นบ่นี่
เวลาละ
เกียดเขาเกียดเกิมที่เขาได้เลย
ค้าค่ำบ่เดี๋ยวนี้
เพราะเมื่อมื้อวานมื้อคืนนี่มันฮ้อน มันนอนแล้วมันฮ้อนมันว่ามื้อนี้มันหนาว
อืมแม่ปู่มาเลยเด้อบัด
โลกเตะโตหรือโลก
นางพิงไฟกับบ่น้ำไปได้ดอกมัน
พิงไฟได้นางพิงเต่า
เอ้าบ่ พออุ่นๆบัดนี้
อีกรอบหนึ่งอ้าย
ได้ยังไง
ฮะกันตลุก
เรียน
ไปต่อบ้านอยู่ชาแก้วนะว่า
อ้าวเจ้าก็เคยไปต่อเนาะ ไปตลอดถ้าไปคุดเรือน
กลัวเขาบ่เชื่อหรอก
บ่ว่าจะอยู่ชาแก้ว
อยู่กาญเนาะ
การไป บ้านแหลมไป
บ้านแหลม จะไล่สิไปแต่บ้านแหลมสุมเฮาน่ะ
ฮะ
บ้านแหลมไปตลอด
เออ
ไกลไก่
ก็แม่นคือเก่า
ขมิ้น
เจ้าสี่ซ้ำข่อย
แต่อันแต่ไกลสุดน่ะบ่อนต่อบัตรนะพี่น้องอยู่
บ่มันเข้ากายตัวบ่จัก
อยู่ทางอันกาญเนาะกาญใกล้ กาญจนบุรี ถ้าไปจันทน์นะไกล เพื่อสิฮอด
ต่อยังไงบ้าง
ข่อยนะ โอ้เปิดตอนนี้จังหวัดโลดเลย
เอาบุญ
ตอนนี้มองเฮ็ดงานเลย
เออ
บ่ได้ไปมันไกลเด้อข่อย
ที่เขมิ้นบ่จ้ะนะ
บ่แล้วข่อยอยู่ใน
ไปทางใดเล่นน้ำคลอง
อ๋ออยู่นนท์
เวลาอยากต่อให้เฒ่าแก่ไปต่อให้ผมไป
เอ
เฮาน่ะไปติดเขมรเลย
เออมันก็ง่ายแล้วนะ
เออให้เฒ่าแก่ไปต่อให้เลยบ่เคยไปจักเทื่อ
เสียเท่าไหร่ เสียเท่าไหร่
ร้อยเดียว เดือนละร้อย
ให้เจ้าแก
สามเดือนต่อร้อยไหม
เออเราเฮ็ดบัตรแรงงานเนาะ
เออบัตรแรงงานสามเดือน
บัด
อันนี้เฮาไปเป็นบัตรท่อง
ต่อร้อย
เฮาไปน่ะการ
เที่ยวหั้นนะเนาะ
บัตรพาสปอร์ตมันเสียแพง
เออเอาพาสปอร์ตไว้
ท่านบอกการบึงการ
บัตร
ถ้าเราบึ้ง
วีซ่าท่องเที่ยวน่ะเสียเก้าร้อย
เออ อันนี้บ่เคย
เพื่อค่ากินแค่อยู่พันสองพันสามพันห้าบ่อยู่
บ่อยู่
เพื่อซื้อเพื่อซื้อนั่นนี่มาเนาะ
แค่อันคัน
สองพันแล้วนะ
แค่
แม่น
ค่ารถก็บ่แห้งล่ะ
มันมีแต่ลงตลาดเนาะนะหั่นนะ
นะ ไปมันเป็นตาย้านก็ได้ได้
ลางหม่องเขาก็เฒ่าแก่เขาเสียให้
คนอะไรวะ
หืม
คนร้ายวะ
โอ้ยเต็มรถ้
โอ ยรถตู้สิบห้าคนมันนะรถตู้อ่ะ
ข่าวบ่เห็นบอกข่าวรถตู้น่ะ
สิบห้าคน
รถปีนรถคว่ำตลอด
เขาเอากันสิบห้าคน
แล้วก็รถตู้นั่นหลายๆ
พอไปหอดได้แหละคนร้ายบอกผมต่อบัตร
หลายบริษัทอีก
ว้าย
โอ้ย
รถสี่สิบห้าสิบคัน
เรียงคิวกัน
อ่าแล้วแหละ
อ๋อเรา
บ่ให้เว้า
รถบัส
มีอยู่ ระดับ
สี่สิบห้าสิบคันบาทนี้
เจ็ดร้อยแปดร้อยคน
คันหนึ่งก็สิบกว่า
ขั้นบ่กลัว
คันหนึ่งสิบห้าคน
คน อือ
ขั้นบ่กลัว
ร้อยกว่าสองร้อยแต่ละเทื่อ
อืม
มันเอาไปน่ะนะตึบ
บ่
ไป
นะตึบ
มีแต่คนลาวเด้
แต่เช้านะค่ำได้มาน่ะ
มีมีทุกประเกือบเกือบทุกประเทศมีฝรั่งมี
ไปแต่เช้านะค่ำ มีทุกประเทศนั่นแหล้ว
มี
อืม
เขาก็ไปต่อ
นักท่องเที่ยวอะไร
เนี่ย
อือ
เวียดนามเนี่ย
เขามาเอาเฮาน่ะประมาณ
เวียดนามนี่มันสิได้แต่เงินเบอร์สาวได้มันเอาไว้นะ
ประมาณสองนาฬิกา
เออ
มันไปนับมันไปนับใจเขาผูกกันขับรถนั่นเด้
เป็น
แต่ละพันนะป๊าดโธ่เบอร์
ผู้
ไปเช้า
สาว
ซ้อ
บาท
เออ
ผู้สาวก็
เออ
พันเอ้ยร้อยเบอร์เว้ย
สับนี่ฮักเลี่ยนคิวแล้วสับนี่
ไม่ใช่ว่าพัน
เอาบ้านนี้บ้านนี้เวียดนามมันเป็นสิแพงกว่าลาวเด้
เลี่ยนคิว
อืม
คันอันรถไปฮอดไวก็ได้กลับไวคันรถไปฮอดสวยก็กลับสวยเพื่อสิต่อแล้ว
คันข่อยนี่สบาย
ถ้าไปฮอดคิวตอนเช้าๆน่ะง่ายอยู่พี่น้อง
ให้เฒ่าแก่ไปต่อเลยร้อย
น่า มาแล้ว
ไป
เดียว
ช่วง
อย่าสั้น
เฒ่าแก่ออก
ต้องไป
ก่อนพระ
อีก
ต่อบัตร
จะสั้นก่อนพระละคันลี่
บ่แล้ว
ตอนไปน่ะสิบโมง
ยัง
บอกอย่าสั้นก่อนพระ
สิบโมงตอนแลงเพื่อไปฮอดห้าโมง
บ่ได้ซันได้กิน
ห้าโมงตอนเช้า
ห้าโมงเช้าไปฮอด รถน่ะก็เต้นอยู่ดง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 ไป
เว้าถึงเป็นเรื่องไปต่อวีซ่าพี่น้องเอ้ย
เอาเว้ย
ไปก็ไปแต่เที่ยงคืนผู้เที่ยงคืนตีหนึ่งไป
เมารถบ่จะไปทางใด
เออเจ้าน่ะไปบ่ได้มารถ
ไปต่อไปต่อบัตรท่องเที่ยวหั้นนะไปฮอด
คนลาว
เดี๋ยวว่าเนาะ
พุ่นก็ประมาณ
คิดเบิ่งแต่มาบ้านยังไม่นั่งรถ
เคยหลานั่น
เออ
ไปกรุงเทพนั่งเครื่องบิน
เออ
เอ
เครื่องบิน
อ
โอ้เจ้าเอาไหนเอา
มาก็ขี่เครื่องบินโอ้ยบ่ฮู้
อ้าวมาขอเมียนี่นั่งเครื่องบินมาพุ่นตา
ธรรมดา
เออ
โอ้ข้อยเห็นนั่นแล้วย่างขึ้นมาตั้งแต่ตาโกขี้เหล็กแล้วย่างมาฮอดแล้วก็ล้างตีนนั่นน่ะ
เดี๋ยวไปว่าจะสั้นว่าย่างเนี่ยว่าขี่เครื่องบินเครื่องบิน
เออเจ๊เหเนาะ
บักละโลนั่นได้มันมาบาดแรกน่ะ
ลงเทพแล้วต้องขี่เครื่องบินเพราะว่านั่งรถบ่ได้เมารถเนาะเวลาพี่น้อง
เจ้าไป เจ้าไปขึ้นอยู่ใต้เครื่องบิน
อันดอนเมืองเลยรังสิต
ดอนเมือง
ก็ได้ขี่รถไฟบ่แม่นบ่
เอ้าก็ขี่รถมาแล้วเว้ย
ขี่รถไปแล้วเมีย เฮ็ดงาน
เออ
อยู่นนท์เด้มันก็ไกลเติบ
อยู่นนท์ โอ้
แต่ก็เมาบ่ขี่รถไปฮอดไหน
อืม
บ่เมาขี่แท็กซี่น่ะบ่เมา
ม่วนยากขี่เครื่องบิน
ไปแล้วอยู่อยู่นนท์ซื้ออยู่
มันบ่ได้
พวกอันรถตู้รถหยังน่ะเมาบ่
ชานเมืองติดนนท์เออติดอัน
มันบ่ได้ไกล
นครปฐม
บ่เอาม่วนอยู่ว่าขี่เครื่องบิน
อือ
แดดก็เริ่มแยงตาแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ม่วนแล้วขี่เครื่องบิน
เออเที่ยวละพัน
เที่ยวละพันปลาย
นั่งพิงแดดกันพี่น้อง
จืดบาทเดียว
ไวอยู่ ขึ้นแต่ละ
มาฮอดอุดรห้าสิบนาที
เอ้า เออบ่พอชั่วโมง
แต่กรุงเทพมาอุดร
ให้ไปขี่รถได้ล่ะ
ว้าย
โอ้ยขี่รถก็
เครื่องมือเออ
โอ้ย ไกลอีก
เบิ่งเว้าซุ่มแซวกันพี่น้องเอ้ย
ระดับเจ็ดแปดชั่วโมง มันจนมันสิฮอดบ้านเฮาเลยลงอุบลก็ห้าสิบนาทีคือกันลงอุดรก็ห้าสิบ
สวนผักเพิ่นก็งามอยู่เดะป้าบ่มีฮักอะ
เลี้ยงลงมานี่นะเห็นคนอยู่ซะ
ประมาณ
พ้นแล้วพี่น้อง
สองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้ว
บ่เห็นแล้ว
มันไปเห็นแต่หลังคาแหละ
มันก็สิไปเห็นเว้าแล้วมันก็สูง
เห็นหลังคาติดกับที่ดินนี่
เฮือนก็น้อยๆหนึ่ง
ติดกับที่ดิน
ขึ้นไปก็เห็นแต่ตรงหน้าเอามาเป็นนั่น
เออทงนาไป
เป็นผัดเป็นผัด
เส้นทางก็เห็นอยู่ดอก
นี่แหละพี่น้องลาแล้วเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมา
มันมีอันมันมีจอให้เบิ่งบ่
กระจกนั่นดิ
ชม
ถามว่าผม
บ่
เฮา
กำลัง
ได้ก็เดี๋ยว
ก็เลี้ยวมาเลยแล้วกระจกใน
โค
บ่ก็เดี๋ยวมันมี
ข้าง
กำลัง
จอหน้าแน่
ว่าเรื่องประสบการณ์ไป
บ่บ่มี
โอ้แนวลงไป
ทำงานอยู่กรุงเทพพี่น้องเอ้ย
ได้ตกความ
ต่อวีซ่า
บ่เลยเฮาก็
เคยหาแล้ว
คือว่าซื่อๆอยู่มันบ่แม่นสิว่า
แต่ละเดือนแต่ละเดือนต้องเตือต้องต่อทุกเดือนเนาะจ้ะ
บ่ได้ตีงบ่ได้หยัง
จืดอะบ่
คือว่าซื่อๆ
โอ้ย
เคยบ่
ขึ้นไปนะมันสิเป็นตึกอยู่
ข่อยได้สิเมาลิฟต์ ไปขึ้นลิฟต์เกือบเมาข่อยน่ะ
เออลางคนก็เมาได้รีบ
อันยังมันเป็น
เอาขึ้นรีบไปสิเมาบัดนี้
เออมันมันมันลงหยุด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 เออ
มาอยากตกใจหน่อยหนึ่งเหรอ
เวลามันอยากจอดนั่น
ลงมาเออมันมันอยากหยุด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 เด้อ
เวลามันอยากจอดนั่นตึ๊ก
หากฮู้ซื้อได้โตจึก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 
เอาว่าเราไปขึ้นลิฟต์นั่นแน่สิเป็นอะไรเนาะจักทางออกอยู่บ่
เออ ถ้าขึ้นลิฟต์มันก็ฮอดเฮากด
โอ้ยแถวบ้านเฮา
ตามชั้นมัน
มันคล้ายๆเองมันต่อ
ก็มี สวรรค์ไอเทคนี่ก็มีลิฟต์
อืม
มันมัน
บ่จัก
เออ
ฮอดสั้นมันคล้ายๆเองมันหรอวะ
เออ
อืม โอ้ยจักเพิ่นสิขึ้นชั้นใดอีก
ไปขึ้นนั่น
ต่อไปมันก็มีเลข
ไปขึ้นอยู่อัน
เอากลับไปเอาก็ออกไปตึกไปนับเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
ลิฟต์อยู่โรงพยาบาลแห่งนี้เท่าใดลิฟต์
สั้นเลย
ไปขึ้น
จักสิลงทางใดบัดนี้
ไปขึ้นตึกอยู่อันพระรามเก้าเด้ว่าสิไปเบิ่งหม้องเฮ็ดงาน ตึกสามชั้น
เด้อพี่น้อง ลาแล้วสำบายดีเด้อพี่น้อง
ก็ขึ้นลิฟต์พาขึ้นลิฟต์อ้า อยากเมา
เดือนใน